บ่มีเงินทอนเด้นี่
ลุงไม่มีเราชนะเหรอคะ
อีหยังคือเราชนะ บ่ฮู้จัก
ลุงครับผู้ประกอบการขนส่งแบบคุณลุงไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถโดยสารแท็กซี่หรือรถสามล้อถีบแบบคุณลุงก็สามารถเข้าร่วมโครงการเพื่อรับเงินจากผู้มีสิทธิ์ในโครงการเราชนะได้นะครับ
จริงเหรอลุงต้องทำยังไง
รัฐบาลขอเชิญชวนกลุ่มพ่อค้าแม่ขาย อาชีพผู้ให้บริการที่สนใจเข้าร่วมลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการร้านค้าในโครงการเราชนะ ซึ่งมีลูกค้ากว่า สามสิบ ล้านคน รอใช้บริการอยู่ครับ โดยผู้ประกอบการร้านค้าจะต้องไม่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนด ยกเว้นร้านธงฟ้าสามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับ อาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่ รถตู้สามล้อเครื่อง รถสองแถวสามล้อถีบ ร้านนวดสปา ร้านตัดผมเสริมสวยทำเล็บ สถานพยาบาลที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืน คลินิกแพทย์แผนจีน คลินิกเสริมความงามและงานทันตกรรม โฮมสเตย์ หอพัก แมนชั่น อพาร์ตเมนต์ แฟลต ตัดเย็บซ่อมสินค้า เสื้อผ้า ช่างซ่อมรถยนต์ จักรยานยนต์ จักรยาน ช่างซ่อมสาธารณูปโภค ประปา ไฟฟ้า แอร์ งานก่อสร้างขนาดเล็ก บริการทำสวน ตกแต่งสวน รับเหมาทำความสะอาด ฆ่าเชื้อ ฉีดปลวก และร้านซักรีดครับ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่ช่วยเหลือภาระค่าครองชีพ สินค้าประเภททองคำ รวมถึงร้านค้าที่ขึ้นทะเบียนการขายทอดตลาด และค้าของเก่าประเภทเพชร พลอย ทอง นาค เงิน หรืออัญมณี ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับ อย่าช้าครับ สนใจลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านครับ